ำหรับใครที่สนใจบริการเติมเกม Roblox ต้องร้านนี้เลย Kitsune Shop ที่มีทั้งบริการกดผล กด game pass กดเพชร หรือว่าจะเติม Robux แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม รับลงดันใน map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Shindo Bed War หรือว่า King Legendcy และนอกจากนี้ rate ก็ยังดีสุดๆไปเลย ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจ Kitsune Shop เพื่อดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย ร้านโทโดโมะช็อปบริการ gift game pass ใน rate 10แต่เดี๋ยวก่อน ก็ร้านเนี้ยเขาไม่ได้มีแค่บริการ gift game pass นะ เขายังมีบริการกดผลถาวร กดเพชร กดตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legendcy All Star หรือว่า Anime Fighter รู้อะไรไหม ในเพจเนี้ยเขาชอบสุ่มแจกของลูกเพจเยอะมากเลยนะ อย่าลืมไปกดติดตามกันล่ะ bye
โอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันนะครับ ก็วันนี้นะครับตัวละครนะครับเบจิต้านะครับเป็นเบจิต้าตัวใหม่นะครับก็คือเป็นเบจิต้าตัวละคร5ดาวแล้วกันนะครับ5ดาว5ดาว ตอนนี้นะครับตัวละครมาให้สุ่มอยู่นะครับก็คืออยู่ตู้ Z นะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้ก็ต้องเลือก100นะครับมาโลก2นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจ้าตัวเบจิต้าตัวนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคแล้วก็จะมาวางตัวแล้วกันนะเราจะ นักวิ่งบอส เอาบอสละกันบอสโอเค spawn เลยแล้วกันโอเคผู้ชม ตัวละครนี้ราคาอยู่ที่500นะครับเราจะวางกันเลยนะครับท่านผู้ชม วางแล้วนะครับ โอเคต่อไปนะครับราคาอยู่ที่500นะแล้วก็ damage นะอยู่ที่ 1,205 นะครับระยะนะครับ45 5วิตี1ทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นแรกกันเลยนะท่านผู้ชมขั้นแรกนะครับจะอยู่ที่ 1,000 นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มมา 1,250 เรามาดู skill กันประมาณนี้นะครับชมอัพขั้นแรกกันเลยโอเค นี่ครับ damage อยู่ที่ 2,455 ครับต่อไปนะครับขั้น2นะครับจะราคาอยู่ที่ 1,300 damage จะอยู่ที่ 1,800 นะครับโอเคเราอัพไปเลย นี่ damage อยู่ที่ 4,255 นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ damage ก็เท่นะ damage นะครับเดี๋ยวนี้ไม่อยู่ที่ damage นะครับต้องเลือกค้างไว้โอเคครับเดี๋ยวเราจะ spawn มาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคคุณผู้ชมต่อไปนะครับเราจะอัพขั้นที่3กันนะครับขั้นที่3นะครับจะใช้ราคาที่ 1,550 นะครับ damage เพิ่มมาอีก 2,001 แล้วก็ skill ไม่เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ต่อไปขั้นที่4นะครับ อยู่ที่ 1,400 นะครับ damage เพิ่มมาอีก 2,500 ต่อไปนะครับขั้นที่5นะครับ Purple อะไรเนี่ย Bremer เหรอ ราคาอยู่ที่ 2,500 นะครับอัพขั้นที่5นะครับโอเค skill เปลี่ยนด้วยมา อัพแล้ว โอ้ อ๋อ skill เหมือนนั้นเลย โอเคโอเคโอเคต่อไปครับขั้นที่6นะครับ damage อยู่ที่ 3,250 นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับอัพไปเลย โอเคต่อไปนะครับขั้นที่7นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก 3,500 แล้วกัน 3,500 นะครับโอเค เรา spawn ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคคุณผู้ชม มา อัพต่อเลยนะครับต่อไปขั้นที่7นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะขั้นที่8เหมือนกันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มมาแค่ damage แต่ราคาอยู่ที่ 4,500 นะครับ โหเพิ่มแต่ damage อย่างเดียวเหรอถามจริงต่อไปนะครับขั้นที่9นะครับก็จะอยู่ที่ 3,500 นะครับเอ้ย 5,500 นะครับ damage ก็เพิ่มมาอีก 3,100 โอเคครับขั้นสุดท้ายนะครับราคาอยู่ที่ 5,500 นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก 10,000 นะแล้วก็ skill เปลี่ยนนะครับ ไป ดูกันว่าเป็นไงโอ้ร่างบูผู้ชม ร่างบูโอเคเดี๋ยวเราขอ อัพ ให้มัน เลือดสักเยอะๆหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเค spawn มาเลย เราดู skill กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผู้ชม เป็นเบจิต้าบลูเอ้ยเบจิต้าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเบจิต้า God เหรอเออโห เบจิต้า God มัน ระยะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผู้ชมไม่ แนะนำให้สมพี่ว่ามันต้องมาในตู้ Y ไม่ก็ตู้ Z เอ้ยตู้ Y ไม่น่าจะมาในตู้ Y แน่นอน โอ้โหแต่เป็นแล้วนั้นเป็น6ดาวนี่เป็น5ดาวโอ้โห skill ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม skill ตัวละครก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ถือว่าถามว่าดีไหมมันก็ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าอยากรับคลิปสนุกๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ